InfoGraphic เป็นอีกสื่อที่ได้รับความนิยมสูงสำหรับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจ สำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ 9 จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการออกแบบ InfoGraphic ด้วยโปรแกรม Adobe Illustrator โดยทีมวิทยากรจากสสว 9 มีผู้เข้าร่วมจากหน่วยงานวันโฮมพม ในพื้นที่รับผิดชอบ 8 จังหวัดจำนวน 60 คน ผ่านระบบ Google Meet การอบรมเชิงปฏิบัติการแลกเปลี่ยนในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะการผลิตสื่อ InfoGraphic ได้อย่างเหมาะสม พร้อมนำไปประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับภารกิจในพื้นที่ โดยเริ่มจากการรู้จักโปรแกรม การเลือกใช้เครื่องมือต่างๆ หลักการออกแบบงาน InfoGraphic การสร้าง InfoGraphic ให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ขั้นตอนการสร้าง InfoGraphic และแนะนำโปรแกรมดาวน์โหลดภาพเวกเตอร์ ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีทั้งภาคทฤษฎี และฝึกปฏิบัติ พร้อมร่วมแลกเปลี่ยนถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมกันของหน่วยงานวันโฮมพม ให้เกิดการสร้างสรรค์ผลงานการออกแบบสื่อ InfoGraphic เพื่อการสื่อสาร และการถ่ายทอดไปยังกลุ่มเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป